นอนกินใบแมงลัก สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ช่องแม่เวียงน้องปังปอนนะคะ วันนี้แม่เวียงก็ กวาดขยะหน้าบ้านนิดหน่อยค่ะดูสิ ให้ดูใบแมงลักแม่เวียงหนอนกิน หนอนลงอุ้ย เนี่ย เราต้องหายามาฉีดแล้วพี่
อืม อ่ะแม่เวียงกวาดตรงไหนเนี่ย
กวาดหน้าบ้านนี่แหละ
อ้าวนะครับทุกคนมาดูแม่เวียงทำความสะอาดหน้าบ้านกัน
กวาดไปอย่างนี้แหละ
รักษาความสะอาด พอดีลมมันพัดแล้วใบไม้มันปลิวมานะครับ ฝั่งผมมากวาดไปแล้วเนาะนะครับ พอดีฝั่งแม่เวียงใบไม้มันปลิวมายังไงไม่รู้เนาะนะครับ
มันปลิวอยู่อย่างนี้แหละ
ครับ ไม่เป็นไร เราก็เก็บกวาดได้นะนะครับ นี่ทุกคน แม่เวียงเขาก็ทำความสะอาดพื้นที่นะครับ เพื่อให้ สถานที่ห้องเช่าน่าอยู่นะครับผม
ยากันยุงตก
แม่เวียงยายุงยังใช้ได้ไหม นะครับถ้ายายุงมันใช้ได้เราเก็บไว้ใช้เนาะนะครับ
เอาแค่นี้แหละเพราะนั้นมันต้องหาที่ใส่ยาก
ครับ อ๋อ
ต้องทิ่มลงไปในขวด
ครับ
ก็ไม่ค่อยติด
นี่ครับทุกคน
อ๋อนี่มันข้าวนกบางบอนนี่หว่า
ครับ อ่า ไม่เป็นไร เป็นข้าวเปลือกไปแล้วนะครับ ค่อยๆกวาดไป
ข้าว ข้าวนกมันกินแล้วมันหล่นลงมา เสียงนกกระปูด
อืม
นกกระปูดตาแดง น้ำแห้งแต่ไม่ตาย
อ้าว น้ำแห้งแต่ไม่ตาย
มันก็บินไปหาที่มีน้ำเนาะ
อ๋อ ครับ
แปลกเนาะ เพลงเขาร้องน่ะ นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายมันจะตายทำไม
อ๋อ ยังไม่ตาย
มันก็ต้องวิ่งบินไปหาที่แหล่งน้ำสิเนาะ
ใช่
ไม่มันจะปล่อยให้ตัวเองตายล่ะ <laughs> เพลงเก่าๆตั้งแต่โอ้เพลงประกอบเอ่อ ภาพยนตร์เรื่องมนต์รักลูกทุ่ง
ครับ
ตั้งแต่ คุณพี่เพชรชรา คุณมิตรชัยบัญชานู่นน่ะ
อืมหญ้าตรงนั้นมันถอนได้ไหมครับแม่เวียง
ฮะ
ถอนได้ไหม
นี่เหรอ
อืมแต่แตกก็หลุดแล้วเนี่ย อ่าขึ้นได้ยังไงอ่ะ
มันขึ้นมาตามรอยแตก
เอออ๋อมันมีดินนะแม่เวียงอ๋อ
อืม แยก ปูนมันแตกแล้วดินมันก็ขึ้นอันนี้ต้องใช้จอบ
ครับ อ่าต้องใช้จอบเพราะ
เดี๋ยวก่อน
เหนียว
ต้องใช้จอบอันนั้น
นะครับ อ่ะ เราเรากวาดก่อนนะครับ
หญ้านี้มันรากเยอะ
ใช่ใช่นี่จอบอยู่ข้างๆนี่เองนะครับ
ต้องใช้จอบ เออ
โชะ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 เดียวก็ขาดแล้วนะครับ อ่าพลังแม่เวียงซะอย่าง อ่าอ่ากวาดเรียบร้อยนี่ครับจอบตรงนี้
เดี๋ยวจอบนี่ จอบ
เออจอบ
จอบอ่าสู้ชีวิต
มันมันยิ่งกว่าสู้อีกผมก็ยังตกใจมันอยู่มาได้ยังไง อืม
เอามาจากบ้านบางปอนนะเนี่ย ไม่ใช่มันอยู่นี่
โหโคตรคมเลยเบาๆเด้อเดี๋ยวมันจะขาดเร็ว <laughs> เย้
กลัวปูนเขาแตกให้มันลงร่อง
จอบมันคมมาก นะครับ มันจกทีเดียวนี่มัน ยากร้องขอชีวิตเลยว่าเอาแรงๆอ่ะเสร็จไปหนึ่งอ่ะแม่แม่เวียงมางี้เร็วมางี้เร็ว
เดี๋ยวกลัว กลัวปูนเขาแตกไง
อ่ามางี้ครับ นี่ครับ เหลืออีกหนึ่ง
ทำปูนเขาจะทำไอ้
ไม่แตกหรอกครับเพราะว่าจอบมันจะไปก่อนครับ
ปูนเขาแตก
<laughs> จอบฟันเหยินแล้วตอนนี้ <laughs> เออเอา ตอกแตกตอกแตก เป็นไงบ้าง ได้ไหมได้ อืม อ่ะทุกคน นี่พัฒนา เฮ้ขาดยังขาดยังอีกนิดนึงอีกนิดนึง อุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นไม่เวียงบอกไม่ทันใจเอามือเลยครับ
ไม่มันมันอยู่ในร่อง
อ๋อมันอยู่ในร่องอีกนิดนึงนี่ไม่เวียงแม่
อืมมันเฉาะไม่ได้
ไอตัวนั้นมันยังไม่ขาด เฮ้เรียบร้อยครับผม
สวัสดีค่ะ คลิป กวาดหน้าบ้านก็เสร็จลงแล้วนะคะขอบคุณค่ะ